สวัสดีครับช่างมานพ
สวัสดีครับ
วันนี้มาขอความรู้หน่อยนะครับพอดีลูกค้าสอบถามเข้ามาเรื่องอ่าหัวเทียนเนี่ยมันมีระยะเปลี่ยนกี่กิโลเมตรหรือยังไงเอ่ยนะครับสอบถามนิดนึง
ได้ครับ อ๋อ หัวเทียนนี้จะเปลี่ยนทุกหมื่นสองพันกิโลเมตรครับ
ทุกหมื่นสองพันกิโลเมตร
ใช่ครับทุกหมื่นสองพันกิโลเมตรแต่จะมีบางรุ่นที่เปลี่ยนทุกสองหมื่นสี่พันกิโลเมตรจะเป็นพวก
ครับ
ซี บี อาร์ สามร้อย พวก จี อาร์ เอฟ หรือว่า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
นะครับจะเปลี่ยนทุกสองหมื่นสี่พันกิโลเมตร
อันนี้สองหมื่นสี่พันกิโลเมตรนานหน่อย
ใช่ครับ ตัวนั้นจะเป็นหัวเทียนเข็ม
ครับ
ก็ราคาก็สูงกว่าพวกนี้
อ๋อ
นะครับ ถ้าถามว่า รถยังสตาร์ทติดอยู่เลยไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าถ้าพอใช้งานไปนานๆเนี่ยรถจะมีอาการเบาดับหรือว่ารอบเดินเบาอ่ะไม่เดินเบาไม่เรียบ
ครับ
นะครับแล้วก็จะสตาร์ทติดยากหน่อย เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยเขากำหนดมาแค่หมื่นสองพันกิโลเมตร
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็เท่ากับว่าหนึ่งหมื่นสองพันกิโลเมตรควรเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ดีก็คือเช็คตามระยะตามระยะทาง
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาขอความรู้อีกนะฮะ
ครับ ครับผม ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ